แนวกินลูลาปันไดกระส่แนวกินเก่าๆของอีพอยอีแม่เฮาบรไดอกแนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนวเพื่อนกระหามาะเห็ดมะปุงให้กินได้หลายเมนูอาหารเล่นลูระดับขึ้นห่างทรงขามน้ำขามทะเลขามประเทศสุดไทยมันก็ยังสู่แนวกินบานๆแนวกินเกา่าก่อนที่เพิ่นพากกินบรไดจักเถื่อแนวกินของบ้านเฮามันมียูสมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในปลาในทงไฮทงนะไทยบ้านกระหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ย้มงานบุญงานฮับแขกเพื่อนกระพ้ากันเห็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่หับน้องแนวกินบ้านหลายยางไก่เป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแซ่บหลายแนวกินหลายยางกับไก่เป็นแนวกินโฮมค้นเอิญมมเอินพวกมากินแนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวเวลาสิพ่านไปโดนปานใดเฮากับโกเคยลืมมักคนละอย่างต่างคนละพื้นที กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเสื้อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพทินฐานแสบคนละแบบเพดกันคนละวิธีบุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแสบของไผ่ของมัน